วันนี้จะมาบอกวิธีการเข้าแอป สมาท อสมสำหรับคนที่ลืมรหัสผ่านนะครับ แล้วก็เข้าไม่ได้ เมื่อกดเข้าแอปมาแล้วครับ ตรงนี้ให้ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก แล้วก็กดตรวจสอบบัญชีนะครับ เมื่อกดตรวจสอบบัญชีแล้วนะครับ ถ้าด้านบนมีเลขบัตรแล้วนะครับ ให้เรามากดตรงที่ยอมรับนะครับ ยอมรับเงื่อนไข การเข้าแอปนะครับ เมื่อเราติ๊กตรงนี้แล้วนะครับ ต่อไปให้กดตรงลืมรหัสผ่านเลยนะครับ เมื่อเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ช่องบนสุดก็คือใส่เลขบัตรประจำตัว สิบสาม หลักของเขาของเรานะครับ แล้วก็ใส่ชื่อใส่นามสกุลนะครับ ตรงวันเดือนปีเกิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราสามารถเลื่อนนะครับ ใช้นิ้วเลื่อนขึ้นไปเพื่อ ดูพศของเรานะครับ ว่าเราเกิดพศอะไรนะครับ ตรงนี้ผมสมมุติว่าเป็น สองห้าสามศูนย์ นะครับ ก็คือเราก็ติ๊กลงไป แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็ตรงเลือก เดือนเกิดนะครับ ให้เราเลื่อนไปหาเดือนของเราเราเกิดเดือนอะไรนะครับ ตรงนี้สมมุติเดือนกุมภาพันธ์นะครับ กดโอเค แล้วก็เลือกวันเกิดนะครับ เราก็วันเกิดของเราตามบัตรประชาชนนะครับ วันที่อะไร อันนี้สมมุติว่าสิบสี่นะครับ แล้วก็รหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชน อันนี้สำคัญมากนะครับ สาม สองเลขหน้าจะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หลังจากนั้นจะเป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็ตรงช่องรหัสผ่านให้ใส่เราใส่รหัสผ่านของเราหกหลักนะครับ สองครั้ง ช่องบน หกหลัก ช่องล่าง หกหลัก เมื่อเสร็จแล้วให้กดบันทึกเลยนะครับ เมื่อเราใส่รหัสผ่านของเรานะครับ ที่เราตั้งเองต้องเหมือนกันนะครับ แล้วก็เรากดปุ่มบันทึกได้เลยนะครับ เมื่อเรากดปุ่มบันทึกนะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะเข้าแอปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงช่องข้างบนคือใส่เลขบัตรนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งใหม่นะครับ แล้วก็กด ติ๊กยอมรับเงื่อนไขตรงนี้ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ สวัสดีครับ